วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าคือเมื่อคืนเนี้ยแองจี้นอนดึกมาก เพราะว่าทำงานเพลินค่ะวันนี้ไปโรงเรียนเกือบสาย ก็ไปโรงเรียนแบบหน้าเนอไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็เลยเข้าไปเซเว่นค่ะ ไปหาซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้าให้พอมีสีสัน แต่แองจี้ดันไปเจอ cleansing ยี่ห้อดังตัวใหม่ค่ะทุกคน เขากล้ามากกล้าที่จะเคลมว่าล้างเครื่องสำอางกันน้ำออกภายใน1 นาทีไม่ต้องใช้สำลี คือตัวนี้เลยนะคะ แต่ขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะคะ ถ้ามันออกจริงเนี่ย เดี๋ยวจะมาเฉลยค่ะว่ามันคือตัวไหน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลองใช้ cleansing แองจี้จะให้ทุกคนเห็นว่าหน้าแองจี้เนี่ยใช้เครื่องสำอางกันน้ำนะคะ ไม่มีอะไรติดออกมาเลยนะคะ มารอบนี้ถึงเวลาพิสูจน์แล้วค่ะ ว่ามันจะออกจริงหรือเปล่า สูตรนี้นะคะเขาบอกว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือเป็นสิวเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าทำจากสารสกัดจากออร์แกนิกค่ะ แล้วก็ไม่แต่งกลิ่นไม่มีน้ำหอม 100% นะคะ นี่ค่ะทุกคนน้องเขาเอาออกจริงค่ะ ทุกคนดู นี่เลยค่ะ Cleansing Oil ตัวนี้เลยที่คุณจี้ได้มาจากเซเว่นค่ะ น้องเขาค่าตัว 50 นิดๆเองนะคะ ใครที่อยากลองนะคะ ไปหาซื้อมาลองตำด่วนค่ะ เพราะตอนที่ไปเจอเนี่ยน้องเหลือไม่กี่ซองแล้วนะคะ